เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสว่างฟ้า
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกนะครับ วันนี้เราจะพา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสว่างฟ้า
มาซื้ออาหารทะเลที่ ตลาดลานโพ นาเกลือพัทยานะครับ
อีก600 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่พัทยานาเกลือ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทาง เข้าไปที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศภายในตลาดกันนะครับ ก็จะมีอาหารทะเลสดๆมาขาย ให้เราได้เลือกซื้อกันนะครับ อาหารทะเลที่นี่สดมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งมังกรนะครับ ก็มีหลายไซส์ หลายขนาด หลายราคานะครับ นี่เราก็ได้กุ้งมาหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ มี คนมาซื้ออาหารทะเลกันนะครับ นี่ก็มีทั้งอาหารทะเลทั้งของสดของแห้งก็มีนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศในตลาดกันไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่เห็นไข่ตัวเล็กๆอ่ะ เหมือนที่เขาขาย
เราก็ชมภาพภายในตลาดกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เราก็มาแวะซื้อหอยนางรมนะครับ หอยนางรมอันนี้ครับเราจะซื้อแบบเป็นตัวนะครับ
เขาไม่เอาค่ะแต่เอา
อันนี้เราซื้อเดี๋ยวทางร้านเขาก็จะเถาะเปลือกให้เรานะครับ หอยนางรมร้านนี้ หวานสดอร่อยมากเลยครับ
ใช่ไหมไม่ใช่หรอ มีแผนกินอันเนี้ย อันเนี้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนคนบ้านนอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาติดตามต่อไปว่าเราจะพาไปไหนกันนะครับ สวัสดีครับ